ก็สาเหตุสำคัญนะครับของการเกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับเอ่อคนส่วนใหญ่เนี่ยจะละเลยการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเบาหวานไขมันความดันต่างๆนะครับผมซึ่งค่าพวกนี้สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราละเลยการตรวจเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องไขมันสะสมในเส้นเลือดหรือยังนะครับผมหรือว่ามีค่าเบาหวานที่มันสูงมากเกินไปหรือยังนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดเรื่องของหลอดเลือดเนี่ยเกิดการแข็งตัวนะครับบางรายเนี่ยเกิดการคลอตของตัวหลอดเลือดได้จากสาเหตุเหล่านี้นะครับผม สำหรับแนวทางการรักษาในปัจจุบันนะครับผมก็จะใช้การรักษาที่เราเรียกว่าการใส่ stent นะครับผมการใส่ขดลวดนะครับการทำบายพาสหรือว่าการทำบอลลูนเนี่ยเพื่อเข้าไป action โดยตรงกับตัวหลอดเลือดที่มันตีบอยู่นะครับผมเพื่อขยายตัวหลอดเลือดเนี่ยให้มันดีขึ้นการไหลเวียนของเลือดของคนไข้เนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับ ก็การฟื้นฟูหลักๆนะครับผมก็สิ่งที่ทำง่ายที่สุดเลยคือการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมการออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพออันนี้เป็น baseline ที่ทุกคนทำได้อยู่แล้วอีกหนึ่งหัตถการที่เข้ามาช่วยได้คือการทำตัว อี ซี พี เนาะเครื่องนี้ก็จะเป็นการเอ่อทำให้ตัวหลอดเลือดเนี่ยมันขยายตัวได้ดีขึ้นมันบีบและคลายทำให้การไหลเวียนเลือดทั่วทั้งร่างกายเนี่ยดียิ่งขึ้นเข้าไปด้วยก็จะเป็นการรักษาอีกตัวหนึ่งหรือว่าเป็นแนวทางการป้องกันเพื่อเสริมการรักษาหลักได้ด้วยนะครับผม